นี่พี่แต่งตัวใหม่นะ <laughs> สะสมมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะเปลี่ยน พอดีเพิ่งได้ครบไงพี่ก็เลยเปลี่ยนทีเดียว สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก้องก็จะมาอัปเดตนะครับ คือหลังจากที่มันอัปเดตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจริงๆอ่ะพี่จะต้องทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่พอดีพี่ไม่ว่างนะติดธุระพอดีมันมีการเหมือนกับว่ามันมีการ balance เบ็ดใหม่ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่มันอัปเดตมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอย่างแรกก่อนเลยครับ อย่างแรกก็คือตรงทางเดินนี้ครับ ทางเดินที่เกาะ Lost List นะ มันเปลี่ยนเวลาเราจะเดินข้ามเนี่ย คือมันปรับมาคือมันมีการไหลของลาวามาเยอะขึ้นไง นี่แล้วเราตรงนี้ตอนแรกเป็นกระดานไม้ตรงนี้มันจะแคบกว่านี้ไง อันนี้มันเปลี่ยนเขาก็เพิ่มขนาดให้มันกว้างขึ้น อย่างต่อไปเรื่องเบ็ดเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะมีการ balance แล้วก็มีการ buff มีการ nerf buff ก็คือมีการเพิ่มนะ nerf ก็คือมีการลดลงของความสามารถเบ็ดนะก็ที่แอตแลนติสเนี่ยมันจะมีการปรับใหม่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมาไล่อีกทีทีละเบ็ดเลย แล้วก็ พวกค่ากลายพันธุ์นะเนี่ยเห็นนะอย่างเนี้ยอย่างค่ากลายพันธุ์ใหม่เนี่ย Tentacle อันนี้มันคือของเบ็ด kraken อย่างเงี้ยเวลาเราตกมันก็จะขึ้นให้เลย แล้วก็อย่างอันนี้ก็จะเวลาตกก็จะขึ้นเลยเหมือนกันครับว่า King Blessing อันไหนวะที่เวลาใครไปตกอย่างนี้ไงนี่อย่างอันนี้ Crystallize ใช่ไหมใช้เบ็ด Crystallize ตกอ่ะ ตอนนี้มันก็จะขึ้นครับว่า Crystallize มาแล้วมันก็จะเพิ่มในส่วนตรงนั้นเข้ามา แล้วก็ปรับเปลี่ยนเวลาปลาไหลแห่งความรักอ่ะจากตอนแรกอ่ะตอนที่มันอัพมาใหม่ๆเลยพี่ตกกันมันมากเลยมันมาทุกชั่วโมงไง ทุก1ชั่วโมงแต่อันนี้ปรับเป็นมาทุกๆ3ชั่วโมงแล้วอันนี้ก็ต้องรอกันหน่อยนะหากันใหม่ ตอนเนี้ยพี่กำลังหาล่าไอตัว-95อยู่นะครับตอน <laughs> เพราะว่าไอตัว-95เนี่ยมันจะเป็นตัว Supercharger นะอันนี้คือตัวปกติที่น้องจะได้ตัว-90อ่ะมันจะเป็นแค่ชื่อนี้เฉยๆไง เนี่ยแล้วพี่ก็ไปทำติดใช้นี่มาเกือบจะหมดแล้ว นี่ตัวเนี้ยคือตัวธรรมดาหมดเลยมันจะเป็นอันนี้คือถ้าติดใช้นี่นะอันนี้ถ้าตัวธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ พอติดใช้นี่ปุ๊บ ตัวเล็กก็พอเนี่ยติดใช้นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วตัว Supercharger เนี่ยคือตรงเขามันเนี่ยมันจะมียาวขึ้นแล้วก็จะมีเส้น เหมือนว่ามันวิ่งเร็วขึ้นไงมัน Supercharger ไงมันก็คือจะเหมือนมันว่ายเร็วขึ้นอย่างนั้นน่ะ คือถ้าได้-95เนี่ยคือจะได้เป็นชื่อต่อตรงนี้ครับ Love Storm L แล้วก็เป็น Supercharger เนี่ยแหละตัวนี้แหละพี่กำลังล่ามันอยู่เหมือนกัน ก็ในส่วนต่อไปนะครับก็ที่ ปรับที่แบบว่าเด่นๆเลยนะ ก็คือจะมีค่าอันนี้แหละครับ ค่าของเบ็ด kraken เนี่ยแหละ ค่า Tentacle Surge เนี่ย อันเนี้ยจากตอนแรกเนี่ยเขาจะให้มาแค่คูณ 1.5 นะ ตอนนี้เขาก็ปรับให้เป็นคูณ 10 พี่บอกเลยว่าเบ็ดเนี้ยเป็นเบ็ดที่ฟาร์มค่อนข้างดีนะ ถึงแม้มันจะมีโอกาสที่จะได้ก็คือ 5% ก็เถอะ แต่มันก็ได้เรื่อยๆนะ พอเราไปตกเรื่อยๆมันก็มาเรื่อยๆ แล้วก็มีในส่วนของเบ็ดโพไซดอน เป็นผีอ่ะ เวลาเราตกใช้เราตกอยู่อ่ะ เราใช้งานอยู่ใช่ไหม เวลาเราตกปลา ไอตัวผีนั่นแหละ มันจะเพิ่มค่าให้เราใช่ไหม ตอนนี้เขาปรับให้นะจาก 1.5 ก็เพิ่มเป็น 3.5 เวลาน้องเอาปลาไปขายอ่ะที่ติดค่า King Base เนี่ยที่พี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู จะติดค่านี้ นี่ติดค่า King Base นี่ King Blessing เนี่ย แล้วมันจะทำให้ปลาเราอ่ะตัวใหญ่ขึ้น เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เบ็ดโพไซดอนก็ไปฟาร์มก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าไอ้ค่าเนี้ยมันจะมาบ่อยขึ้น แล้วก็เอาไปขายได้แพงขึ้นด้วยตอนนี้เป็น 3.5 จากตอนแรกแค่ 1.5 อ่ะ ต่อไปก็เป็นรายละเอียดแบบว่าปลีกย่อยของเบ็ดที่ Atlantis นะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวพี่จะไล่ไปเลย อันแรกเลยครับ เป็นตัวของนี่ Abyssal Specter Rod อันนี้นะ โอ้ยไม่เอาไม่เอา โอ้โห รอซื้อขายของไม่เอาไม่เอา ก็จะมีการปรับเปลี่ยนก็คือ เพิ่ม lure speed ให้นะครับ หรือการล่อปลาเนี่ยจาก 25 กลายเป็น 60 นะครับ แล้วก็เป็น control ค่า control ก็คือขยายหลอดสีขาวให้เรานะ จาก 0.2 เป็น 0.3 ก็ถือว่ากว้างขึ้นประมาณนึงเลยนะ ตัวนี้ถือว่าโอเคขึ้น แล้วก็ส่วนต่อไปตัวแชมเปี้ยน เบ็ดแชมเปี้ยนก็คือ เพิ่ม control bar นะ control อ่ะเพิ่ม control เพิ่มบาร์ให้เราอ่ะจาก 0.2 เป็น 0.25 เพิ่มมานิดนึง เพื่อขยับเพิ่มมานิดนึง แล้วก็ เพิ่มค่า resilience ให้ จาก 25 เป็น 30 แต่อันนี้สิ <laughs> ราคานี่สิ โอ้โห พวกพี่เนี่ยซื้อตอนแรกเนี่ย อย่างเซ็งเลย เพราะเขาปรับราคาให้นะ จากราคาเบ็ดอ่ะ1 ล้าน เหลือแค่ 80,000 อันนี้มันก็จะทำให้เพิ่มความน่าสนใจก็คือในเรื่องของราคาเบ็ดไง ราคาเบ็ดมันเหลือแค่ 80,000 แต่ว่า อย่างค่าอื่นๆเนี่ย พี่ว่าก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะเบ็ดเนี้ย เห็นไหมจากเนี่ย อันนี้คือจากที่ปรับแล้วนะ ก็จะเป็น lure speed ก็ 45 luck 65 control 0.25 resilience เป็น 30 คือเพิ่ม resilience กับ control ให้ในราคาเบ็ด 80,000 ก็พี่ว่าถ้าใน rate เดียวกันมันก็อาจจะแพ้แค่เรื่องค่า luck ก็เนี่ย ค่า luck ไอ้ Trident น่าจะดีกว่า แต่ในแล้วก็แล้วแต่น้องจะเอาไป balance นะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักได้เยอะเนี่ยแหละ ก็ลองชั่งน้ำหนักดู แต่ก็มันก็โอเคขึ้นอ่ะ ให้น่าใช้ขึ้นประมาณนึงอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ในส่วนแล้วก็ในส่วนต่อไปครับ นี่ Depth Seeker โหเนี่ยแทบไม่เคยได้เห็นมันโดนปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเลย Depth Seeker Rod นะครับ อ่ะก็มีการปรับค่า luck ขึ้นมาให้นะสำหรับเบ็ดนี้ จาก 20 มาเป็น 70 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอีกแล้วครับ <laughs> เรื่องราคาจาก 125,000 เหลือ 40,000 เบ็ดนี้ราคา 40,000 พี่ว่าไม่ได้แย่นะ เบ็ดเนี้ยในราคา 40,000 นะ ก็สูสีอ่ะ พี่ว่าน่าจะสูสีกับไอ Arctic Rod วะที่ 25,000 เออน่าอันเนี้ยน่าจะอาจจะดีขึ้นนิดนึง ก็ลองไปเทียบกันดูกับ Arctic Rod ละกันอันเนี้ยเบ็ดเนี้ยเพราะมันอันนี้มันเหลือ 40,000ไงกับอันนู้น 25,000 น้องก็ต้องลองเทียบกันดู แต่ว่าน้ำหนักน่าจะสู้ไม่ได้มั้งน้ำหนัก Arctic Rod น่าจะดีกว่ามั้งเนี่ยเราน้ำหนักได้ดีกว่า อ๋อแพ้ค่า luck อย่างเดียวที่เหลือดีกว่าหมด อ๋อแพ้ค่า control กับน้ำหนัก แต่อันเนี้ยดีกว่าค่าอื่นๆดีกว่านะ Resilience ค่า luck ค่าอันเนี้ย lure speed เนี่ยไอเบ็ดเนี้ยดีกว่า เพราะมันราคาแพงกว่านิดนึงไง แล้วก็ต่อไปเบ็ดโพไซดอนเบ็ดโพไซดอน เบ็ดโพไซดอนก็คืออ๋อเพิ่มโอกาสการเกิดไอตัวผีนะที่มันมาเวลาเราใช้อ่ะ แล้วเวลาเราตกปลาได้มันจะเป็นผีลงมา แล้วก็มันจะเพิ่มน้ำหนักก็คือจะติดค่า King Blessing นั่นแหละที่มันเพิ่มขนาดให้เราอ่ะ ก็เพิ่มโอกาสให้ติดมากขึ้นก็คือมาเร็วขึ้นอ่ะ มันมีโอกาสได้ไปถึง giant นะคืออย่างน้อยอ่ะคือน้องได้ค่า big แน่ถ้าเกิดไอตัวนั้นอะลงมาใช่ไหมตัวผีอ่ะแต่ว่ามันมีโอกาสได้ไปถึง giant ด้วยไงเดี๋ยวพี่ดูก่อนดิพี่ได้ save ไว้ปะวะพี่อ่ะเคยได้ตัว giant มา ไม่มีไว้ติดแต่ค่านี่สงสัยพี่น่าจะขายไปแล้วแหละ มันจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นเลยไงเนี่ยนะตัวใหญ่ทุกตัวที่ติดค่า King Blessing อ่ะนะตัวใหญ่ทุกตัวเลย ก็เป็นเบ็ดที่หาเงินดีอีกเบ็ดหนึ่งนะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวพี่ไปอันต่อไปก่อน ต่อไปก็เป็นเบ็ด Tempest อันนี้เปลี่ยนอีกแล้ว มีการ buff มีการ nerf อะไรกันอีกแล้วอ่ะอันนี้ก็คือเบ็ด Tempest นี่อันนี้ก็คือเพิ่มความน่าสนใจมาอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเดี๋ยวพี่ไล่ก่อน ตอนแรกก็คืออันแรกเลยนะ ก็เพิ่มค่า lure speed นะ ตัวเนี้ยเพิ่มค่า lure speed นะจาก 60 กลายเป็น 90 แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันเพิ่มความสามารถเข้ามาครับเบ็ดเนี้ยน้องๆ เดี๋ยวพี่น่าจะเอาไปลองใช้ดูแหละ ก็คือมันเพิ่มความสามารถตรงที่ว่ามันบวก 15% progress มา progress คืออะไร progress คือเวลาที่ปลาเรามันติดลบอะเออมันจะติดลบเท่าไหร่ก็ตามแต่น้องเอาไปบวกกับ 15 เลยไออย่างไอตัว Supercharger ใช่ไหมไอหนอนไอนั่นน่ะไอปลาไหลอะที่อยู่ในพายุรักอะพายุแห่งรักอะมันลบ 90 ใช่ไหมแต่เนี้ยมันมีบวกมาให้ 15 ก็เท่ากับมันน้องก็จะเหลือ มันก็จะเหลือเวลาน้องไปตกมันก็จะเหลือแค่ลบ 75ไงเออ มันก็ช่วยลด progress ไปเยอะนะ แล้วถ้าน้องเอาไปใส่ steady อีกอะ ลบไปอีก20อ่ะ75ลบไป20เหลือแค่55เองนะตกง่ายขึ้นเยอะเลยนะเบ็ดเนี่ยพี่บอกเลยมันเอาไว้ช่วยล่าปลาได้นะสำหรับคนงบน้อยเนี่ย เบ็ด Tempest เนี่ยพอเปลี่ยนอันนี้มาพี่บอกเลยน่าสนใจนะสำหรับใครที่แบบว่างบไม่เยอะแบบว่ายังไปซื้อเบ็ดแพงๆมากยังไม่ได้เนี่ยเบ็ด Tempest นี้ก็น่าสนใจเพราะว่าน้องเอาไปล่าปลาที่มันแบบ ค่า progress อะค่าความคืบหน้าป่าวะพี่จำไม่ได้ว่าภาษาไทยมันน่าจะเขียนประมาณนี้แหละค่าความคืบหน้าหรือเปล่าเนี่ยแหละ มันจะ ลดลงไปเยอะเลยนะมันจะทำให้ตกปลาที่แบบว่าตกยากๆเนี่ยล่าปลาเนี่ยน้องล่าสบายเลยอ่ะน่าสนใจอันนี้น่าสนใจพี่บอกเลยเบ็ดนี้น่าสนใจขึ้นเยอะ แล้วต่อไปก็เป็นเบ็ดซุดครับเบ็ดซุดเนี่ยโดน nerf ครับ nerf คือการลดแบบว่าโดนปรับค่าให้ กากกว่าเดิมอะเอาง่ายๆกากกว่าเดิมแต่ว่ามันกากกว่าเดิมไม่เยอะหรอกนิดเดียว สิ่งที่เปลี่ยนไปคือนี่ครับ เขาลดไอ้ส่วนของ control bar bar ขาวอ่ะขนาดมันจะเล็กลงจากตอนแรกอ่ะมัน 0.25 ตอนนี้เหลือ 0.15 ก็เท่ากับประมาณ King Rod เองตอนเนี้ย แล้วก็ในส่วนของเวลาน้องตกเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองดูดิมันจะใช้เวลานานไหม เดี๋ยวลอง test ดูเดี๋ยวลอง test อันนี้ให้คือเดี๋ยวพี่ต้องรอให้มันเกิดวงสีม่วงก่อนไงจะได้อธิบายให้เข้าใจ นี่ไงเนี่ยเป็นวงม่วงแล้วเนี่ยมันจะเป็นวงม่วงอย่างนี้ถ้าเวลาน้องใช้เบ็ดสุดอะแล้ววงม่วงเนี่ย เห็นไหมน้องก็จะได้ค่านี้เลยเนี่ยจะเป็นปลามันจะติดอย่างเงี้ย ปลามันจะติดแบบสายฟ้าแบบนี้นะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่เอาขึ้นมาให้ดู เนี่ยน้องจะได้ค่า Electric Shock มาครับซึ่งไอ้ค่า Electric Shock เนี่ย มันจะเกิดในวงม่วงนี้ใช่ไหมคือถ้าน้องเกิดวงม่วงเนี่ยตอนเนี้ยคือเขา buff มาอีกส่วนหนึ่งเฉพาะเบ็ดนี้นะก็คือเพิ่มโอกาสอะค่า luck อะเพิ่มขึ้นเพิ่มค่า luck เพิ่มขึ้นให้ในปลาที่เวลาน้องตกไปในวงเนี้ย คือน้องก็จะได้ปลาที่ดีขึ้นแต่มันจะแลกกับการที่ค่า luck อะมันจะถูกปรับเป็นศูนย์ค่า luck ถูกปรับเป็นศูนย์คืออะไรก็คือไม่ว่าน้องจะติดเหยื่อหรือเปิดออโรราอยู่เนี่ยค่า luck อะที่น้องตกอยู่ในวงเนี่ยมันจะไม่ถูกนับลงไปมันจะถูกนับแค่ในส่วนของเบ็ด เท่านั้นนะ ในส่วนของเบ็ดรวมถึงเหยื่อเนี่ยน้องก็ถ้าน้องเอาเหยื่อเนี่ยอย่างเหยื่อสมมุติเหยื่อเอาน้องเอาเหยื่ออย่างเงี้ย เหยื่อที่มันบวกค่า luck รวมเนี่ย200ใช่ไหมค่าปลารวม200แบบเอาติดไปเนี่ยมันก็จะไม่นับ มันจะนับแค่จากค่า luck จากเบ็ดอย่างเดียวก็แต่มันจะแลกกับการที่น้องจะได้ค่าตัว Electric Shock เมื่อกี้มาไงมันจะได้แทบทุกตัวเนี่ยค่า mutate อะค่ากลายพันธุ์อันเนี้ยจะได้ทุกครั้ง อันนี้ก็คือแล้วแต่ดวงน้องแล้วถ้าเกิดไปตกในโซนที่มันปลาติดง่ายๆอย่างไป Storm Atlantean ใช่ไหม Atlantean Storm หรือว่าจะไปตรงบ่อ Kraken เงี้ยถ้าเกิดมันติดค่าเนี้ยมันก็จะดีไงเพราะว่าพวกปลา mythic กับปลา legend อ่ะมันติดง่าย แต่มันแลกกันไงแลกกับการโดนหักล้างค่า luck จากส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่เบ็ดมาเนี่ยแหละมันจะแลกกันตรงนี้แหละ แลกกับอันนี้ อันนี้ก็คือแล้วแต่น้องลองเอาไปปรับใช้ดูนะ ก็น่าสนใจ ขึ้นเพราะว่ามันเพิ่มค่า luck ให้ในวงนี้ไงเพิ่มให้ ประมาณนี้สำหรับเบ็ดนี้เดี๋ยวพี่ลองอันนี้ให้ดูดิพี่ไม่รู้ว่าน้องๆเคยได้ใช้กันหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่ลองดูสักแป๊บหนึ่ง แต่มันติดเร็วขึ้นไงเบ็ดโพไซดอนเดี๋ยวพี่ test โพไซดอนให้ ลองดูดิผีมันจะลงมาช่วยไหมนี่ไงโอ้โหทีเดียวได้เลยเนี่ยแหละมันจะเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้แหละจะได้ไอตัวเนี้ยได้ติด King Blessing แล้วก็ลุ้นเอาว่าจะได้ค่า big หรือค่า giant แต่ big อะได้แน่ๆนี่ไงได้ big แม่โชคดีไว้ทีเดียวได้เลยอันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ของไอตัวเบ็ดโพไซดอนนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่มันขายได้ปลาเลยไงขายตังได้ตังจากปลาเลยขาย คือปลาไม่หายนะแต่เราได้ตังมาเลยแล้วเราก็เอาไอ้ตัวนั้นที่ตกได้ไปขายได้อีกนะก็อันนี้ก็น่าสนใจก็ได้ขาย ได้เงินเพิ่มอีก แล้วก็ในส่วนต่อไปนี่อันนี้แหละ พี่เรียกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย เป็นเบ็ด kraken นะ เบ็ด kraken นี่ตอนนี้ก็คือมันถูกปรับมาให้ค่า Tentacle Surge อ่ะคือค่าของเบ็ดเนี้ยแหละเวลาน้องตกได้เนี่ย นะอย่างเนี้ยตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่ไปเทียบให้ดูนะเดี๋ยวพี่เทียบให้ดูเลย พี่เทียบให้เห็นเลย คือมัน10มันได้เราได้มาที่คูณ10ไงอย่างตัวนี้นะเนี่ยน้ำหนักใกล้กันนะอันนี้1,015นะเดี๋ยวพี่ขายให้ดูเลย ว่ามันได้เท่าไหร่น้ำหนักใกล้เคียงกัน อันนี้ตัวธรรมดา 3,800แล้วดูตัวที่ติดค่า Tentacle Surge นะ นี่ 38,000โอ้โหเป็นไง เนี่ยพี่บอกเลยเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ ฟาร์มเงินดีมากเลยนะเดี๋ยวดูโอ้อย่าง ไอตัวเล็กแล้วกันตัวเล็กอันนี้เนี่ยนี่826โลเท่ากันตัวธรรมดา 3,100นี่ 39,000โอ้โหเป็นไง <laughs> กระโดดแบบเยอะมากเลยคูณ10อะพี่บอกเลยอันเนี้ยฟาร์มเงินอะดีแล้วมันติดไม่ได้ว่าติดแบบว่า ช้านะมันก็มาเรื่อยๆอยู่นะ 5% น่ะมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งของเบ็ด kraken นะก็คือ ทุกๆครั้งที่น้องตกได้ปลาครบ50ตัวเนี่ยมันจะสุ่มนะมันจะสุ่มปลา ในสมุดเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอย่างพี่เนี่ยเปิดมา 100% แล้วแต่พี่ก็ขาดไอ้อย่างไอ้พวกปลา secret อย่างไอ้ kraken ดึกดำบรรพ์ที่พี่ยังไม่มีนะ kraken ดึกดำบรรพ์แล้วก็ ออก้าดึกดำบรรพ์อย่างเงี้ยแล้วไอ้ตัวไอ้ปลาไหลเนี่ย Supercharger -95เนี่ยสามตัวเนี้ยพี่ยังไม่ได้เปิดไงสมุดอะ ซึ่งมันก็จะไม่มีใช่ไหมมันจะไม่มีโอกาสตกได้ไงแต่ว่า เนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้ใช่ไหมทุกๆครั้งที่ตกได้ครบ50ครั้งก็คือมันจะสุ่มปลาระดับตั้งแต่ Legendary ขึ้นไปสีเหลืองอะไรก็คือสีเหลืองอ่ะโอ้โหพี่ขี้เกียจนี่วะมันโหลดนานเว้ยนี่ไงก็คือเนี่ยมันจะสุ่มปลาเนี่ยระดับตั้งแต่เห็นนะตั้งแต่ระดับ Legendary ขึ้นไปเลยยันไปถึงตัว Exotic เลยมันจะสุ่มมาให้เนี่ยระดับ Exotic พวกเนี้ยจะสุ่มมาให้หมดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูว่าพี่ได้จริงๆ เมื่อวานอ่ะ เพราะว่าปกติพี่จะดาวไว้ นี่ พี่ได้อันนี้มา มันสุ่มอันนี้มาให้พี่เนี่ย พี่ยืนตกอยู่ตรง Atlantean Storm อ่ะ ใช้เบ็ดนี้แหละตกฟาร์มเงิน แล้วก็มา test เบ็ดด้วยไง ถึงได้ตัวไอปลา นั้นอะตัวเมื่อกี้ที่เอามาขายให้ดูอะ นี่ไง เนี่ยพี่ได้อันนี้มาตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ตัวนี้ นี่ไม่ได้ mark ไว้เนี่ย มันสุ่มมาให้ มันสุ่มได้ถึงระดับนี่เลย exotic อะแน่ๆ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยที่พี่ test ใช่ไหมพี่ได้ตัวนี้มาครับ ได้ฉลาม นี่พี่ได้ฉลามหัวค้อนมานี่ตัวหลังสุดเลย เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลย ได้มา2ตัวเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานที่พี่ตกมันเป็นช่วง ฤดูของไอ้ปลาหัวค้อนพอดีพี่จำไม่ได้มันฤดูอะไรอ่ะ มันได้มา2ตัวติดๆเลย แล้วก็ได้อันนี้ด้วย ที่พี่สุ่มเจอนะ พี่ที่มันสุ่มมาให้พี่ นี่2อันแล้วเนี่ย พี่ได้อันนี้มาเฉยเลย หินพลังงานสีเหลืองอะที่เอาไปทำเบ็ดสวรรค์นะ เนี่ยพี่ได้มา2อันแล้วแหละแต่ได้สีเหลืองนะพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันจะต้องได้แต่สีเหลืองก็ไม่รู้ หรือว่าเพราะมัน drop อยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้นะ drop อยู่ตรงที่เวลาเราเปิด หิมะถล่มอ่ะ แล้วมันเลยเกิดไงเนี่ยพี่ได้มา2อันเนี่ยแหละประมาณนี้แหละพี่ได้มาที่พี่ไป test มาแล้วได้มานะ ว่าเป็นเบ็ดที่น่าสนใจอ่ะมันฟาร์มดีเลยแหละเบ็ดเนี้ยก็ถ้าน้องๆสนใจเบ็ดนี้นะก็ง่ายๆเลยก็คือน้องก็ต้องไปเปิดประตู kraken นั่นแหละพอเปิดประตู kraken แล้วก็สามารถไปซื้อได้พี่ว่ามันไม่น่าแพงมากนะมันน่าจะล้านเท่าไหร่นี่แหละพี่จำไม่ได้ว่าน่าจะล้านนึงเลยหรือเปล่าหรือล้านหน่อยๆนี่แหละประมาณนี้แหละแต่เบ็ดเนี้ยมันน่าใช้ดีอะเวลาฟาร์มมันล่าปลาก็ได้ไงเพราะว่ามันรับน้ำหนักได้เยอะอยู่ไง ดูดิรับน้ำหนักได้เท่าไหร่115,000เนี้ยก็ตกปลาได้แทบทุกตัวแล้ว มันจะยากหน่อยก็คือตรง resilience เนี่ยแหละมันอาจจะน้อยกว่าเพื่อนน้องอาจจะเจอปลาดิ้นหน่อยนั้นเท่านั้นแหละแต่ว่ามันได้บาร์ใหญ่ luck เยอะเนี่ย lure speed ก็มีเยอะ เนี่ยแต่พี่ติด hasty ไว้ไง มันจะยากแค่ตรงนี้แหละค่า resilience เนี่ยแหละเบ็ดเนี่ย เวลาเจอปลาแบบโหดๆอาจจะสู้กับมันนิดนึง สู้กับมันโหดนิดนึงประมาณนี้สำหรับอัปเดตนะ อัปเดตเพิ่มเติมนะไม่ใช่อัปเดตหลักนะมันอัปเดตแล้วมีการ balance เพิ่มเติมมาแหละมีการ balance เพิ่มเติมประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เบ็ดนี้แหละน่าสนใจตอนนี้พี่ก็จะชอบพกเบ็ด kraken เนี่ยแหละ <laughs> ไว้สุ่มให้มันสุ่มปลาด้วยแล้วก็มันลุ้นกับค่าคูณ10ด้วยแล้วมันล่าปลาได้ทุกตัวแหละปลาอีเวนต์น่ะตกได้อยู่ไม่ยากมากไม่ยากมากมันก็อาจจะดิ้นนิดนึง อาจจะต้องตั้งใจมีสมาธิหน่อยประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากน้องๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้พี่ก้องก็ต้องลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ